Easy go.
คนอื่นโดนต้อง
Losing isn't fun.
เรื่องไหนดีล่ะ
That's why I don't do it.
ปาร์ตี้ไป ทำมันเลย
ได้
Here we go. Ready up.
I'm flying!
โอ้เยอะไปบางทีอะ ก็แตก
เจ็บเรา
โอ้ยผม เมาควันมาก
หมอเจ็บ
ก็แตกก็แตกหมออะ
ล้ม
หมอนตาย หมดปะ
น่าจะยัง นี่
เอ้ยไม่มีคนมองผมมีคนมองมีคนมอง
ตบมองมั้ง
ตบหมอ
อ่ะ
อ่ามีโดรนอยู่ล่าง คนเล่นโดรนอยู่ล่าง
มีคนสลิงขึ้นมาใช่ไหม
ใช่มั้งไม่รู้ ผมไม่ได้สลิง
เนี่ยสลิงซ้ายมือผมเนี่ย
ใช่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 อย่างนั้นใช่แล้ว
คริปโต
ระวังด้วยนะ
คริปโตตายหนึ่ง
Nice choice.
ซ้าย ที่ลาด
เกาะฟ้าแตกเกาะฟ้าจะแตกห้าสิบเจ็ดเมื่อกี้เข้าไป อีกสิบเก้าน่าจะเกาะฟ้าจะแตกแล้วแหละ
มาจากไหนวะ
ตรงไหนอีกอะ
อะไรเปิดข้างล่าง เมืองเมืองล่าง
ใช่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 ฝั่งฝั่งเนี้ย
อ๋อเทนยาเทนยา
ใช่เหรอเซนยาเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ขวาไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยอยู่
อ้าวผมเห็นมันยิงมาจากใกล้ๆอ๋อนั้นมันอาจจะยิงมาจากฝั่งนี้เปล่าบ้าน
เนี่ยเนี่ยอยู่แถวเนี้ยแหละ
เพราะผมเห็นแสงแสงไรเฟิลมันยิงติดกำแพงไงเมื่อกี้
เออ นั่นแหละ
ใครยิงกูวะ
เนี่ยชัดเลยไอ้ยบวกชัด
โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
โอ้ยเฮียเทนยาร์ด
ใช่ใช่
โน่น
ไอ้สัตว์ โอ้ยมึงอย่าจี้ได้ไหมขี้เกียจปั๊มเกาะ
กูจี้มาจี้กลับอะมาดิ
แล้วชาร์จไรเฟิลแม่งแบบระเบิดเกาะอย่างดีเลยนะ
คอมันแตกแล้ว คอมันแตกแล้ว
เราฟาร์มลงล่างเอา
ปืนกากไปวะ
เปิดปาร์ตี้ยัง
ยังไม่เปิด
ยัง
ไม่มีชิลเลย
มีแค่สามมัน
ตามกันก็ได้
ฟาร์มมาก่อนเนี่ย
เอากระสุน พี เค ไม่ดาวไอเวน กระสุน พี เค อยู่ไหนวะ
กระสุน
โหแปดนัด
Care package
อืม หลังมา เข้าสี่สิบห้าเกาะฟ้า สองตัวนะเห็นสองตัวตอนนี้เห็นสองตัว
เออหลังเข้าอ่ะหลังเข้า โดนโดนสวิตช์โดนสวิตช์
งั้นถอยเลยถอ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 ย อะไรพวกมึงเนี่ย
ถอยแล้วถอย เราถอยนอกวงนะ ต้องรอก่อน
ได้ล้อด้วย ลองบวกกันนะ ไม่นี่ก็ได้ไหม หลบหลังแม่งรอบไหม
ไปดิ
เวลาพอหรือเปล่าวะ
อ้อมหลังใช่ไหมถ้างั้น
อืม
ไม่งั้นอ้อมทางรถไฟก็ได้มั้งไม่ต้องไปอ้อมขนาดนั้น
โอเคโอเคโอเค โหตกนู่นแล้ว
มันบวกแล้วผม
ของเราละ
อ้าวเฮีย
ให้พอร์ต
โอ้ได้อยู่
ให้พอร์ทัลไว้เปล่า แต่มันพอร์ทัลนอกวง
อ้าวโดนระเบิดตวง น็อก
บรรเทาเจ็บ
น็อก บรรเทาเจ็บ ตามแล้วบรรเทา
ก่อฟ้าแตกตายตาย
สวย เกาะม่วงตัวนี้นะ
ได้ระเบิดเหรอจำได้ระเบิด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 
ตอนนี้กระสุนพีเคเยอะจัด เอาไงออกซ้ายหรือออกขวาเนี่ย
ขวาเลยมั้ง
ได้ได้แป๊บนึงปั๊มเกาะ
หกตีวงโคตรใหญ่ โอ้ยเหี้ยเกือบตก <laughs>
ขวายิงกัน อยู่บนสุด ไม่มีสลิง
เล่นบ้านนี้ก่อนก็ได้นะสองสอง
ขึ้นไปแล้ว
ระเบิดไม่ถึง
โดนไฟตวงข้างบน ขึ้นไปเล่นเอง
ข้างนอก ตีหนึ่งนั้นน่ะ
ไปตรงไปตรงนั้น
แตกว่าฟ้าแตกฟ้าแตก
ข้างในขวามือ ข้างหลังเข้า ไม่รอด ขวาเจ็บขวาเจ็บแต่กอทองขวาเจ็บแต่กอทอง
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ถอยมาถอยมา
หนึ่งโอเคผมถอยได้ถอยได้
สองตัว
มันไปหาไปหา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กอทองเจ็บกอทองแตกกอทองแตก
โอ้โห
แม่งเอ้ยแตกคู่เลยแต่ไม่ตาย
อยู่ข้างล่าง มาเดี๋ยวจะมาฆ่าปะล่ะ มาเดี๋ยวมาฆ่าเดี๋ยวมาด้วย เออ
แม่งกอทองสามตัวเลยเวน โอ้โหโอ้โห กอทองหมดเลยวะ
แล้วเราบวกกันไอ้เฮียพวกสามตีที่เหลือมันไปไหนวะ เห็นบวกกันในตึกไอ้เฮียแยกกันหมดเลย ของกูตกไหมเนี่ย เยี่ยม
มันอยู่ในศพใช่ไหม
ฮะ
มันศพมันยังอยู่ตรงศพใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่บนหัว แต่ว่ากล่องผมเก็บไม่ได้หรอกแม่งตกลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวทำไมมันไม่มันไม่ขึ้นมา
มันกลายเป็นกล่องแล้วมันตกลงไปอะ
เฮ้ย เอ้า ติดหาอะไรวะเมื่อกี้
เย็นเย็นเย็น
ถ้าชาร์จเต็มแล้วมันจะอยู่เวลาเรายิงขึ้น scope มันจะชาร์จเต็มตลอดเลยปะ
ยังไงนะ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วยิงได้เรื่อยๆป่ะใช่อย่างเงี้ย
ไม่มันก็ชาร์จใหม่
ต้องชาร์จใหม่
เจ็ดแม่กูไม่ไหวแล้วนะกูกำหมัดแล้วนะ กูกำหมัดแล้วนะ
กดดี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  แอะ
เฮ้ยก่อแตกแล้วไม่สู้มันยี่สิบ ปืนกรอ
ไม่ใช่ชุบเพื่อนไม่ใช่ชุบเพื่อน
เพื่อนมัน มันมันทองนะ มันยื้อให้เพื่อนเกิดเพื่อนมันชุบตัวเอง
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะ
Let's make a choice. Land here. Dropping in, hang on.
ไปก่อนเราสองตี
เราถึงก่อนหรือมัน
มันถึงก่อน
อ๋อ มันลงมา
แต่มันลงข้างหน้าตัวเดียว
เราลุมไปตัวเดียวได้ สวยครับสิ่งที่ต้องการก็คือปืน
ไม่เอ้ยกูไปยิงแก๊สมันอีก
โอ้ยชิบหายมีปืน
ผ่านโลแล้วผ่านโลแล้ววิ่งไปต่อยได้ ยัดเปียก
ของเรา
ผ่านที่นี่ เอ้ยระวังหลังเข้าระวังหลังเข้าเวทอะ
โอเคครับ
Reloading. Round one. Beginning.
โอเคผมไปช่วยเพื่อนนะ ลงไปข้างล่างสุดได้เลยไหม
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
โอเคโอเคชุบไปผมบอกคำ
ไปคุมไปไปคุมไปคุมบันไดไปคุมบันได
เห็นเกาะไหม
น็อกใช่ปะ
อยู่ซ้ายผมตัว
กำลังไป
เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่หลังลำโพงเนี่ย
ไหนวะ
อ่ามีหมอนะข้างในตอนนึง แล้วตรงนี้ก็เพจไปแล้วอีก
หายไปหายไปแล้ว
หายวะ มีพี่ดิงให้มีพี่ดิงให้
โอเคโอเคโอเค
โอเคเหี้ยสตรีม
อ่ะอันนี้เขาต้องอ่านอะไรเนี่ย
The ring is in close proximity. Less than one minute.
เปิดไปแล้วอ่ะข้างล่าง
The ring's close. Ten seconds.
เปิดมาแล้ว ไลท์เยอะ เลย
Light ammo here.
Warning. Ring movement in progress.
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
I am repairing my...
Rápido, rápido!
Using grapple.
Care package coming in.
ฟาร์มได้ไม่ได้ฟาร์มแถวเนี้ย
ใช่ใช่
R three oh one here. Gotta hop. Shotgun bolt here. Level three.
Dibs.
Optics backpack here. Level two. Don't worry, it won't slow you down.
Optics here. Close range.
R ninety-nine here.
Shot a cargo bot.
Faster, faster, faster! Shotgun bolt here. Level three.
อยากได้ red dot อ่ะมีเป่ามีเป่า
ไม่เจอเลยอ่ะ อยากได้เหมือนกัน
New optics here.
มีแต่เนี่ย
Close range.
ให้ไปเกาะโอ๊ยเฮียยุงกัด
Patching myself up.
เรือหน่องนี่แล้ว
It's go time!
โดดมาระวังไม่ถึงเด้ออ่าเสียงยิงกันละ
ไม่ต้องโดดนะไปถึง
อืม
See someone out there.
อยู่ข้างล่างอ่ะใช่
นอกวงนะนอกวงนะวงบีบนะ
อ่ะฮะออกซ้ายก่อนก็ได้
วิ่งอยู่อะ
ว้าวโอเคอุ้ยไอ้เหี้ยบนตึกยิง
เฮ้ยหลังยิงหลังยิง
Charging on my shield.
โดนตันวิทย์อยู่เลย
ใช่ใช่เล่นเล่นในตึกแล้วเล่นในตึกเล่นในตึก
ถอยถอยถอย แพ้มันข้ามอ่ะ
ไม่ข้ามไม่ได้ต้องออกมาถ้ามันข้ามมาโดนตันวิทย์อยู่อะตึกยิงอะ
เล่น market ก็
ก็แตก
Getting shot. Charging on my shields. You're gonna have to move at my speed.
เกาะฟ้าจะด้วยบนตึก
คนชิดขวามือคนชิดขวามือชิดเลยชิดเลยถนน
Airstrike.
ระวังแอร์ซ้ายขวามือ
โอเค
Need to recharge my shields.
ลำบากจังโว้ยวิงแมนมันชิดตึกนะมันตีตึกกันมันตีกัน
หาพวกเรดดอทก่อน
ผมวิ่งมาละ
เฮ้ยหลังก็มานะระวังนะ
ต่อแตกตอนหนึ่ง
Opening fire. Reloading.
ขาดเข้าเลือดสี่สิบเจ็ด
หลังมาหลังมาหลังมาด่วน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 ชิดแล้วชิดแล้ว
We're not alone.
โอเคโอเค
เฮ้ยชิดผมวะขอขาว
เราไป
ตายเลยตายเลยนะ
Full squad's down. We made the right choices.
Giving my shields a recharge. Repairing.
We've got one minute, and the ring is far.
Recharging shields.
เอาตึกต่อไป
Woohoo, that's got a kick!
มันมีเนี่ยเนี่ยสลิงตรงเนี้ยเราขึ้นสลิงได้เลยนะสลิงเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ชั้นแรกมันอยู่ชั้นแรกมันยิงกันอยู่ชั้นแรก
We've got forty-five seconds.
โอเค ครับ งั้นรอก่อนนะเข้ามาแล้วถอยถอยได้
ล้มหนึ่ง นี่นี่นี่อยู่ขวาตัวหนึ่ง
Heads up, we're not alone.
โอเคโอเค
ตาย
Mira, that was the last of that squad.
หมดหรือเปล่า
หมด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 
That was a kill leader and we took them out. Very exciting.
เกาะม่วงเกาะม่วงมีหมด
โอเคครับ
เจอสะกบทองติ๊กเนี่ยนะ พี เค วะ
ได้
Optics here. Close range.
เล่น วิงแมนพีเคเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเยอะ
วงบีบไป
Watch out for the new kill leader, friend.
Portal's ready. Package coming in.
กระดอบลงนอกนอกวง
Might be something good this way.
สองคน
Just and your next champion is right here.
ออกขวาไหมเราจะไม่โดนแอบหรอวะ
โอเค
Zipline deployed.
อยู่นี่อยู่นี่บอกกันอยู่
Spotted.
ไปเล่นขวาสุดข้างบนนะก็ได้
เดี๋ยววิ่งไปดูซ้ายก่อน
It's go time!
ซ้ายมีคนนี่ยิงเมื่อกี้ที่ผมปิงอ่ะ
อ่ะฮะ
วิ่งอยู่
รวดก็แตกจะล้มจะล้มล้ม
Down that one.
ปาดเข้าสิบสอง
Reloading. Reload. Enemy taken out.
Heal it. Ah, he's the key.
I am taking
ระวัง ระวัง
เจ็บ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 
fire, friends. Contact with hostile.
ถอยมาถอยมาสองตัว
เจ็บเล่าซากซากจัดเลย
ตัวไหนหุ่นสี่สิบสาม
นี่ตัวตัว
หุ่นเข้ายี่สิบสี่
หุ่นสี่สิบเจ็ดหุ่นน็อกหุ่นน็อกอะไรก็
สวย
Enemy down.
สามสกอร์แตกมั้งน่ะไม่แน่ใจนะดูแตกแล้วโอเค
Reload. That's the last of that squad. This dimension's looking up. Last squad.
เดี๋ยวอะไรบ้างเนี่ย รู้เลยบ้าง
มี มีไรไหม ว้าว
ไลค์เยอะแยะเลย
ว้าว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 
ผมต้องเอาอะไรเนี่ย ลูกซองเพิ่ม
Patching myself up.
ผมเพิ่งเห็นผมมีฟินิกซ์สามอันก็ว่ามันหนักอะไรว่าใส่ของไม่สักที
หึ ไปกันปะ สองเอ้ยเจออีกที่หนึ่ง
แป๊บนึงนะผมหา heavy ก่อน หาระเบิดแป๊บ
Ring's not too far. forty-five left.
เจอแล้วข้างหน้า
Enemy real close.
ลาสควอตลาสควอต
เป็นตัวเดียว
ตัวอะไรฮะ
ไม่รู้
สองตัว ออกเทนตัว
Setting up a zipline.
ใช่ออกเทนอยู่แบบนั้น
เอ้ยมันมีคนมีคน
ก่อแตกตัวนั้นก่อแตก
อ่า
ตัวตายตาย
ว้าวไน
มีตัวมีตัวบินไปซ้ายมือ
ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
มีคนบินไหมมีคนบินไม่ทันมีคนบินไม่ทัน
What the fuck ยิงไม่โดนเลย
มีคนอยู่คน
วนมาแล้ววนมาแล้ว วนกันหนึ่งเม็ด
They're not getting back up from that.
ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
Hey, compadres!
You are the Apex Champions.